คะอิจฉา
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่ใช่ขาสั้นคือเป็นกระโปรงแต่ว่าพอดีว่าขาพี่ยาวกว่าปกติก็เลยมันก็เลยดูสั้นนั่นเองนะจ๊ะลองให้วันหลังให้
ค่ะ
co-produce เราแต่ง <laughs> ให้ดูมันจะปิดขาชนิดที่ว่าไม่เหลือเลย
ค่ะ
เอาอ้ามหายเลย
มีอะไรอีกไหมจ๊ะน้องอ้าม
อะไรคะ
น้องอ้ามมีอะไรจะพูดกับใครอีกไหมคะ
แล้วแล้วพรุ่งนี้จึงจะมี Mix Music อีกไหมคะ
พรุ่งนี้ก็ยังมี Mix Music อยู่จ้ะแต่จะเป็นในรูปแบบไหนนั้นก็เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันนะจ๊ะ
อืม
อ๋อเหรอคะ
อืมค่ะ
แต่พี่ฮายกับพี่นนท์กับพี่แนนยังอยู่ใช่ไหมหรือหรือจะไป
แนนตอบซิคำถามนี้
ก็ เราเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ทำความรู้จักกับน้องๆวีเจรุ่นถัดไปก่อน ส่วนพวกเราเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากติดตามก็
อ๋อ
คิดว่าก็คงจะเวียนๆอยู่ในแบบว่าในวงการนี้แหละ เออ ยังไงก็คงจะได้เห็นกัน
เหมือนสัมภเวสีไงก็ไม่รู้
เออเราก็จะล่องลอยไปแวะตามบ้านหลังนู้นหลังนี้ใครจุดธูปเราก็จะไปตามกลิ่นไปอย่างนี้ค่ะ
งั้นงั้นเดี๋ยวเย็นนี้จะจุดธูปนะคะ
เฮ้ยน้องเอาจริง ค่ะน้องอ้ามโอเคงั้นเราคงได้เจอกัน
เอาเอาไปเถอะโทษจ้ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
เชียร์ทุกคนนะคะ
นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เราก็มีนี่เลย วี ที อาร์ ของเรามาเซอร์ไพรส์กันแต่จะเป็นในรูปแบบไหนนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ น้องๆหลายคนคะจะดูหน้ายิ้มผิดปกตินะจ๊ะ อะไรกันนี่เศร้าสลดกันหน่อยเศร้าๆสลดกันหน่อยนะจ๊ะเอาละค่ะหนุ่มคนล่าสุดที่เพิ่งมาเมื่อตะกี้รายงานตัวด่วน
ครับผมก่อนอื่นนะครับ สวัสดีพี่แนน สวัสดีพี่ไฮายสวัสดีพี่อ้อย สวัสดีพี่หญิง แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับของการ Give Me Five by Mix Music ทุกคนด้วยนะครับ ผมบุ๊ก MX_12 ครับผม
สวัสดีค่ะแล้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
เยี่ยมมากค่ะน้อง
อ่า
ขอบคุณครับ
มีการเชิญตัวเองอัญเชิญตัวเองขึ้นแท่นด้วย
อ่าไปไหนมาคะถึงเพิ่งมา
วันนี้ไปสอบครับพี่
อ๋อ
จิตวิทยาทำให้ผมจะกลายเป็นโรคจิตอยู่แล้ว ครับ
เอาล่ะเมื่อกี้นะน้องๆทั้งหกคนเนี่ยของพี่เนี่ยถามคำถามกับพี่แนนแล้ว
ครับ
วันนี้บุ๊กมีอะไรจะถามคำถามกับพี่แนนบ้าง
พี่แนนทำอะไรมาถึงสวยเป็นพิเศษครับวันนี้
ไอ้คำถามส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 าม
น้องมุ้งอยากกินอะไรพิเศษนะคะวันนี้
เอาเหรอ เอาเหรอโอ้ยลงข้างล่างเยอะแยะพี่แนน
ไม่ว่าน้องบุ๊กถามงี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าน้องบุ๊กเนี่ยเราพูดไม่ได้จริงๆหรอกคือเราพูดเรา
เพราะ
อะไรเธอลืมถิ่นกำเนิดบ้านเกิดตัวเองเหรอ
สงสารคนที่สุราษฎร์มากเลยอะ
ใช่ไหมพี่ไฮ
ไม่ใช่เราไม่ได้ลืมแต่ว่าเราเคยพยายามพูดแล้ว
เดี๋ยวนะคะ เอสเอ็ม เอส บอกเลยว่าพี่แนนพูดภาษาใต้เดี๋ยวนี้
เห็นไหม พูดสักประโยคหนึ่งได้ไหมวะ
เราเคย เราเคยพยายามพูดแล้วแต่ว่าเพื่อนเราบอกว่าแนนหยุดเถอะพูดภาษากลางอย่างนี้แหละดีแล้วอะไรนะเดี๋ยวนะทีมงานบอกมาว่าอะไรนะ
ว่าให้พี่แนนกับพี่แนน
สัมภาษณ์น้องที่ได้ร่วมกิจกรรมเออสัมภาษณ์น้องบ้างสิ เออ
เธอเอาตัวรอดได้จนได้นะจ๊ะ
ไม่คุยกับน้องเลยคุยแต่กับเราอย่างนี้อ่ะ
พี่ co-produce ครับ
ค่ะทำไมคะ
คือทุกครั้งที่หันไปมองหน้าใช่เลยคนนี้เลยครับ
โอ้ไปเร็ว
ทุกครั้งที่หันไปมองหน้าเขาสามารถช่วยเหลือได้ตลอดเรื่องเพลงเรื่อง เอ็ม วี เรื่องกระดานจำอะไรไม่ได้เขาจะแบบว่าไปคอยบอกจากพี่กินบุปผาอีกทีนึงนะครับ
ไม่มีหลุดคิวนะไม่มีหลุดคิวเพราะว่าคนนี้คุมตลอด
ใช่คนนี้พร้อมตลอด standby ทุกเวลารู้เรื่องเพลงแทงบอลเอ้ยไม่ใช่ครับได้หมด
<laughs>
ถามอัปเดตก็ได้ตลอดเวลาครับ คนนี้เลยประทับใจมากครับ
อืม อ่ะมีมีคนไหนประทับใจอีกไหมคนอื่น
ใครประทับใจคนไหนอีกมั่ง
คนไหนจ๊ะ หมดแล้วล่ะ
อ้าว หมดละ
ทีมงานรายการเนี่ยมีอยู่เนี่ยสองคน
อ่ะหมดความประทับใจแล้วอ้าวแล้วนี้ไม่มีประทับใจใครเลยเหรอ
ช่วยดูหันไปดูหน้า produce นะครับว่ายืนลอยว่าไม่ประทับใจฉันใช่ไหม
อ้าวไหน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 เขาอยากเห็นหน้าโปรดิวเซอร์กันนะคะอ้าวกล้องคะช่วย pan ที่โปรดิวเซอร์หน่อย
เนี่ยช่วงนี้ช่วงกำลังจดคะแนนเลยจดชื่อเลย
โปรดิวเซอร์ถ้าเธอหายนะฉันจะบอกฉันประจานเลย โปรดิวเซอร์หายไปแล้ว
หายไปละหายไปละ
เรื่องของเรื่องนะคะโปรดิวเซอร์เขาไม่ต้องการให้เห็นสีศีรษะที่ว่าเถิกขึ้น
เริ่มเครียดเริ่มเครียดกับน้องๆมาก
เถิกขึ้น เถิกขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่าไหนพูดถึงพูดถึงพี่พี่อ้อยเราหน่อย
อ่า
อ่ะจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าพูดถึงพี่อ้อยตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออตอนนี้เราจะไม่เรียกว่าพี่อ้อยกันเราจะเรียกว่าเจ๊กิ่นนะ
เจ๊กลิน
เจ๊กิ่นก็ถ้าสมมุติว่าให้เมาส์เมาส์ชีนี่นะก็คือชีจะพูดอยู่เสมอว่าเฮ้ยชีปกติเนี่ยไม่ให้พี่ไม่ให้เบอร์โทรศัพท์มือถือใครนะมีเบอร์พี่ได้ไงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเธอจะบอกไม่แจกเบอร์ใครเธอจะเลือกให้เฉพาะ
อ่าฮะ อ่า
แล้วจะเหมือนจะเหมือนพี่ไฮายมาเดี๋ยวนี้นะมาเดี๋ยวนี้นะมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีค่ะ
ประมาณ
อะไร
ดีแล้ว
นั้นครับและอีกอีกประทับใจหนึ่งก็จริงๆแล้วก็ประทับใจทีมงานของพี่ชัยนะครับซึ่งเป็น
อ่า
อ่า
ทีมกล้องอะนะครับที่ทำให้เราแบบดูดีได้มุมไหนซ้ายขวาสี่สิบห้าองศาทำให้เราดูสว่าง
อืม เออ ใช่
อ่าแบบนี้ก็
จริงๆอย่างที่เราบอกไงถ้าเป็นถ้าเป็นช่องอื่นเนี่ยปกติเขาจะรู้กันว่าดาราเนี่ยเข้าช่องมันจะบวกอีกห้ากิโล
ขอบคุณทีมพี่ชัยมากครับ ถูกถูกถูก
แต่อันนี้ลงนะคะลงอีกสองกิโลแล้วจะดูขาเรียวยาวของความเป็นจริงอย่าง
ถูก ใช่ใช่
ถูกจ้ะ
อืมหน้าอ้วนตัวผอมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี้
เออแต่นี่เลยนี่เลยพี่ไฮายขอแทรกนิดนึงให้ตากล้องเนี่ยแทรกไปที่พี่กิตนะคะนี่แทรกไปที่พี่กิตน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ
เหรอ
ไม่มีใครถ่ายพี่กิตของเราเลยซึ่งจะขาดคนนี้ไม่ได้เลยถ้ารายการ Mix Music เนี่ยเขาอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่ ใช
ซึ่งจะเป็นคู่รักคู่กัดของพี่ไฮายไปโดยตลอดนี
่ เวลาออกข้างนอกเราจำได้เลยออกข้างนอกเทปแรกเจอคนนี้เลย
่ รู้ไหมพี่ไฮายประทับใจพี่กิตตรงไหน
ใช่ไหมจ๊ะ
เขาดูหน้าตาแบบโหดเหี้ยมอำมหิตมาก
น่าจะร้องไห้นะ
เสียงดังมากแต่เธอนะคะพกไอ้นี่เลยตุ๊กตาเคโลอ่ะ
น่าจะร้องไห้ได้
จริงเหรอ
ใช่
ไหนดูซิไหนเอามาดูซิ
คุณพลเคโลอ่ะติดกระเป๋าตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
บอกแล้วเห็นพี่กิตอะไรอ่ะตุ๊กตาเคโล
เพื่อ
แทนตัวเอง
เออ ดีดีดีไม่เขาบอกว่าแบบเวลาแบบคนที่แบบมีอะไรที่แบบดุดันมันต้องมีความแบบกุ๊กกิ๊กไงทำให้มัน soft ลง
อืมใช่
แต่มันไม่เข้ากับหน้าเข้าใจปะ
อย่างนี้
หวานซ่อนเปรี้ยวอะไรอย่างงี้
เขาจะเข้าแบบว่ามีแบบกากบาทแล้วแบบเหมือนเอออะไรสักอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
เอาไว้ อ๋ออีเคโรโรใช่ไหม
เออ
อ๋อนึกออกนึกออกโอ้ยคนชอบเยอะนะ
ก็นั่นแหละแต่มันไม่เข้ากับหน้าเข้าใจปะตัวเขียวๆ
เออ อ่ะจ้ะ
เอาในนี้เลยเดี๋ยวเราไปนี่กันไปดู ไอ้นี่วี
วีเจ
เจ ในไม่ใช่มีส่วน วี เจ สิให้น้องๆ
เขาบอกว่า
สวัสดีครับ
เซฮัลโหลทางบ้านเลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องอะไรครับ
น้องซันค่ะ
น้องซัน
ซัน
น้องซัน
น้องซันโทรจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดพิจิตรค่ะ
อืม
พิจิตรเมืองชาละวันนั่นเอง
สาวงามพิจิตร
ใช่แล้ว
เนาะ
ฝนตกไหมครับที่นู่น
อะไรนะคะ
ฝนตกไหมครับ
ตกนิดหน่อยค่ะ
อ๋อตกนิดหน่อยรักษาสุขภาพนะครับเพราะว่าพี่เป็นห่วงฮะ
อ๋อ
นี
นี่นิด
โอ้
่
นึงหยอดถึงวัน
ที่
สโลแกน
สุดท้าย
เป็นทิฟฟี่
สโลแกนด้วยเอาใจใจพี่ไปเลย
พี่ก็เหมือนกันนะคะ
อะไรนะครับ
โอ้
อะไรนะครับ
พี่ก็เหมือนกันนะคะ
อ๋อครับผม
อ๋อ
อ้าวนี่น้องซันโทรมาตั้งใจอยากจะคุยกับใครเป็นพิเศษไหมคะมีให้เลือกเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ระดา
ว่าไงเอ่ย
พี่อาร์มี่มาเหรอคะ
อุ๊ยพี่อามี่ติดภารกิจค่ะ